สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G โฟล์ Basic Ball นะครับ หลังจากที่ Basic Ball ของเราห่างหายกันไปนานเลยนะฮะวันนี้ ผมได้มาอยู่ที่โรงเรียนแม่พระฟาติมานะฮะวันนี้ผมได้ทราบข่าวจากอาจารย์หน่องของเรานะฮะว่ามีการ อุ่นเครื่องกระชับมิตร น้องๆนะฮะ ระหว่างโรงเรียนนิธิปริญญาแล้วก็โรงเรียนแม่พระแม่พระฟาติมานะฮะ วันนี้อาจารย์หน่องได้พากลุ่มน้องๆมาอุ่นเครื่อง ที่สนามฟุตซอลแห่งนี้นะครับผมก็เลย ขอติดตามอาจารย์มาเพื่อเก็บบรรยากาศการอุ่นเครื่องของน้องๆโรงเรียนนิธิกับแม่พระมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันใน G โฟล์ Basic Ball นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
แปรไปแปร แปร แปร
ตอนนี้เป็นบรรยากาศ
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง
การอุ่นเครื่องก่อนลงสนามนะฮะ
เอาบอลมาลูกหนึ่งโฟกเอาลูกหนึ่ง แปร แปรแปร นั่นแหละ จับก่อนลูกจับก่อน จับด้วยฝ่าเท้าก่อน
อาจารย์ครับวันนี้มีกี่รุ่นครับผม
มีสองรุ่นครับ
สองรุ่นนะมีรุ่น
มีรุ่น อ่าปสามปสี่
ครับ
กับปห้าปหกรุ่น รุ่นสิบปีกับ
สิบสองอ๋อเป็นฟุตบอลอะไรครับอาจารย์
สิบสอง ฟุตซอล
เป็นฟุตซอล
ฟุตบอลเชื่อมสัมพันธไมตรี
ครับ
โรงเรียน ที่โรงเรียนน้องนี่แหละแม่พาจะเป็นโรงเรียนพี่นี่แหละ
ครับเป็น
<laughs> เขาใหญ่กว่าเรา
ครับอุ่นเครื่อง
เป็นเพื่อนกัน
กระชับมิตรกันนะฮะ
ครับครับ
โอเคครับผมแล้ววันนี้เตรียมทีมมาพร้อมไหมอาจารย์
ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ช่วงที่เจอฝน
หกสิบ ครับผมโอเคครับ
ไม่ได้ไม่ได้ซ้อม
อ่าช่วงนี้หน้าฝนน้องๆก็หยุดซ้อมกันนะฮะ
เออ
เพิ่งมารวมตัวกันได้
เพิ่งมารวมตัวกันได้
โอเคครับผม ขอบคุณครับ และนี่ก็ อาจารย์หน่องนะฮะ อ้าวสวัสดีครับพี่เล็ก เจอแล้วฮะนี่ ก็พี่เล็กวันนี้ก็มาดูแลให้กับน้องๆจากนิธิด้วย
ครับผม
นะฮะ หลังจากที่เราจัดกิจกรรม ประลองฟุตเจ้ายุทธจักรกันมาหลายอาทิตย์วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
วันนี้มา ชม การแข่งขันของเด็ก
ครับ
อายุ สิบกับสิบสองครับ
อ่าของโรงเรียนนิธิ
ครับผม
กับ แม่พระนะครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการแข่งขันกัน
ครับ
ว่าจะสนุกสู้กับการประลองฟุตของเราได้ไหม
ครับผม
อ่าโอเคครับผม
เทนมาใหม่เทน กลับมาใหม่ แปรแรงๆแปรย้อนแรงๆเข้าใจหรือยัง อ้าวไป
แล้วก็นี่คืออาจารย์หน่องนะฮะโค้ชผู้ควบคุมทีม
แปรแรงๆอ้าวเพิ่มมาแปรมา แปรแรงๆจับฝ่าเท้า แปรแรงๆ นั่นแหละจับ
สำหรับ
คุณครูบอกให้จับสองจังหวะก่อนไง
ฟุตบอล การประลองฟุตเจ้ายุทธจักรใครอยากรู้ว่ากิจกรรมเป็นยังไงก็ search ใน YouTube ได้นะฮะพิมพ์คำว่า G โฟ ประลองฟุตนะฮะ
ไปไป
แต่ตอนนี้เรามาดูเบสิกบอลของน้องๆ ทั้งสองทีมกันนะฮะ นี่เรามาดูการ warm up ของ น้องๆจากแม่พระดูบ้างนะฮะ
เอาใครมาช้าไม่ต้องเล่นอึดอัดยืดยาด เดี๋ยวเราจะแข่งก่อนใช่ไหมครับ เขาเตรียมพร้อมแล้วเราไม่พร้อมเลยเรียกมาเฉย
อาจารย์ครับขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับ
เชิญนะครับ เดี๋ยวประตู ลงไปเล่นให้สนุกเล่นเต็มที่ โดนกี่ลูกไม่เป็นไรไม่มีปัญหาไม่ซีเรียส นะ เดี๋ยวแข่งจริงๆแล้วถ้าโดนเยอะอาจจะโดนก็ได้ เดี๋ยวลงไปประตู ไอ้เขาเป็นผู้เล่นเหรอใช่ไหมยืนหลังนะ ไอ้นั่น เดี๋ยวก่อน ยืนหลัง นั่นเล่นตัวหน้าใช่ไหม เล่นตัวไหน ไม่เคยเห็น ตัวหลังตัวหลัง ไอ้แพ็ค
วันนี้มีแข่งสองรุ่นนะฮะรุ่นสิบปีกับสิบสองปี
ลงไปไล่หน่อย เอส เอสลงไปไล่หน่อยนะ ไอ้แพ็คนะ
อันนี้ก็คือ โค้ช ต้นนะฮะสวัสดีครับโค้ชต้นครับอ่าและนี่ก็คือโค้ชของน้องๆจาก
สวัสดีครับ โรงเรียนแม่พระฟาติมาครับ
แม่พระนั่นเองครับผมในรุ่นอาจารย์คุมอยู่รุ่นอะไรฮะสิบ
ผมทุกรุ่นเลยครับของโรงเรียนครับผม
ทุกรุ่นเลยใช่ไหมฮะ วันนี้เป็นการกระชับมิตรกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นนัดที่สองของรุ่นสิบสองปีแล้วเป็นนัดแรกของจูเนียร์
อ๋อ
ครับ
อ๋อเตรียมทีมไปแข่งรายการอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ของสิบสองปีแข่งกรมพละครับ
อ๋อเป็นส่งกรมพละด้วยเป็นฟุตบอลอะไรครับผม
ครับ เป็นฟุตซอลเนี่ยแหละครับ
เป็นฟุตซอลวันไหนฮะช่วง
ครับ เออเลาะเนี่ยเนี่ยวันจันทร์เนี่ยฮะ วันจันทร์เนี่ยจะแข่งแต่ว่ายังไม่รู้ว่าแข่งกี่โมงเพราะโปรแกรมยังไม่ออกแต่ไปจับฉลากจับอะไรมาแล้วครับ
อ๋อ ที่สนามไหนครับผม
สนามศุภชลาศัยครับ
สนามสุบเลย
หน้าอาคารนิมิบุตร
นิมิบุตรอ๋อตรงด้านหน้าเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะแวะไปถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผมครับขอบคุณครับ
ได้ครับผมมากครับ
อ๋อเป็นฟุตบอลกรมพละศึกษาที่ G-Folk ได้ติดตามบอลนักเรียนถ้วยขอในช่วงนี้นั่นเองนะฮะ อ่าเนี่ยน้องๆในรุ่นสิบสองปี เมื่อกี้บอกว่าถ่ายคนเดียวใช่ไหมจอก่อน <laughs> โอเค เอาละครับตอนนี้อาจารย์ก็จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะฮะเตรียมทีม เราไปหามุมถ่ายสวยๆสักหน่อยนะ ฝั่ง เดี๋ยว ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งเด็กๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันในคลิปต่อไปครับผม